ครับ สวัสดีครับแม่พี่น้อง หาข้าวกินคือเก่า วันนี้มีส้มตำ ไข่ทอด สับผัก พริกคือเก่าพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง ก็มาตำพริกกับกระเทียมนะครับเนาะ ตำส้มตำนะครับ ครับ ครับ ใส่มะกอลงไปนะครับ ใส่มะกอ ใส่มะกอกนะครับ มะเขือคืนพี่น้อง หั่นใส่เข้าไป บีบบักนาวลงไปพี่น้อง น้ำปลาร้าพี่น้อง ขาดไม่ได้เลย ใส่ลงไป นัวๆ จักสามโบก ขาดไม่ได้เลย ผงนัวนิด น้ำปลาหน่อยพี่น้อง จากนั้นใส่มะละกอลงไปแล้ว โคเลโคเลเข้ากันพี่น้อง โคเลโคเลโคเลไปพี่น้อง โอ้ น้ำลายไหลพี่น้องเอ้ย ชิมก่อน ครับ ครับพี่น้อง ครับ เสร็จแล้วครับ เดี๋ยวเราจะไปทาน มาเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 มาเด้อครับ พ่อแม่พี่น้อง พี่ป้าน้าอา เพื่อนๆ พี่ๆ น้าๆ เพื่อนทุกคนครับ มา เว้าหลายยายให้ มาเด้อพี่น้อง มากินข้าวกับทิดโยครับพี่น้อง มาเด้อ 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 วันนี้มีส้มตำพี่น้อง ส้มตำบักกอก บักกอก ไปได้บักกอกมาสองแก่นพี่น้อง แซ่บแซ่บแซ่บ โอ้ ลองชิมก่อนพี่น้องเนาะ น้ำลายไหล เว้าหลายยายหายเด้อ มาเถอะครับพี่น้อง มาเถอะ อย่าใช้มือเด้อพี่น้อง เว้าหลายยายหาย น้ำลายแตก แซ่บๆ ส้มตำนะพี่น้องเนาะ มากินข้าวครับ ไข่เจียวกับลองไข่เจียวส้มตำหมดเนาะพี่น้องเนาะ มาเด้อครับพี่น้อง โอ้ ส้มตำแซ่บๆ ลำๆ พี่น้องเด้อ มากินข้าวนำกันครับพี่น้อง เนี่ย แซ่บน้อง คนตำมันแซ่บนะ ปรุงรสชาตินัว เอาอะไรให้พี่น้องนะ ใช้มือพี่น้องนะ มาเลยครับพี่น้องกินข้าวครับ ลืมเด้อ งั้นเราก็ไปทำงานเนาะเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์พี่น้องเด้อ ฝากทิดโย ม่วนซื่นสักคนเด้อพี่น้องเด้อ มา พี่น้องแซ่บๆ มะกอกก็มีรสชาติหวานพี่น้อง ส้มตำถ้าใส่มะกอกไปนัวพี่น้องแซ่บ แซ่บ เมื่อวานมีใบบักยมพี่น้องแต่ไม่มีส้มตำนี่ใบบักยมเหี่ยวแล้วพี่น้อง แซ่บ น้อง ใบชะพูพี่น้องใบชะพู หั่นใบชะพูก่อนพี่น้องเนาะ มาเด้อพี่น้องนะ แซ่บกรอบด้วย มะกอกอ่อนมะกอกน้อยกรอบๆนี่พี่น้อง กรอบหวานมัน ดอกแคมเนาะ ไข่เจียวหน่อยนึงเนาะ เอาเด้อครูบาอาจารย์ เอาเด้อเด้อพี่น้อง แซ่บ มีผิวมะนาวด้วยพี่น้อง แก้ไอเจ็บคอพี่น้องเนาะ ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยพี่น้องเด้อมาเด้อ แซ่บๆเนาะ กินให้มีเรี่ยวแรงมีกำลังนะพี่น้องเนาะ สมองแล่น ร่างกายมันได้มีกำลัง ได้ไปหางานทำพี่น้องเนาะ แซ่บเนาะ เด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับเนาะ วิถีชีวิตบ้านๆเรานะมีกินไข่เจียว ส้มตำน้ำพริกผักชาผักต้มนี่ก็ดีใจแล้วนะพี่น้องเนาะ และยิ่งดีใจยิ่งขึ้นก็ได้มากินข้าวกับพ่อแม่พี่น้องพูดคุยกับพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อให้มีความสุขนะ ก็ทำคลิปทำอะไรไปก็เพื่ออยากให้พ่อแม่พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเนาะ กินคนเดียวไม่อร่อยพี่น้องไม่ได้มายั่วน้ำลายพี่น้องนะ ยั่วๆสักหน่อยนะฮะยั่วน้ำลายคนให้แตกฟองนะพี่น้องนะส้มตำนี่ยั่วๆครับส้มตำยั่วๆพี่น้องเลย มาเด้อสำหรับคลิปนี้ สำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เท่านี้นะครับพี่น้อง ยังไงก็อย่าลืมทานข้าว และรักษาดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับเนาะ สำหรับผม ทิดโย คลิปนี้ ยังไงขอลาไปก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกท่านทุกคนมีความสุขและความเจริญนะครับ